โอ้ สวยจังเลย ไปเลือกนาฬิกากัน
และแล้วเราก็มาถึงแล้วที่ Universal Studio และนี่ก็คือโซนมาริโอ
ศัตรูตัวฉกาจ แต่ไม่มีแรงพิชิตแล้ว อ่ะ จอสนุกจริงๆ ทำดีทำดี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คลิปนี้เอาใจคุณพ่อคุณแม่และเด็กวัยหนูเลยได้นะคะ เด็กประถมอย่างพวกเราจะเที่ยวอะไรได้บ้างนะ
วัยรุ่นแบบแม่ก็ชอบนะ
สนุกมาก
และคลิปนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำวิธีที่เราใช้ในการให้เด็กๆต่อคิวน้อยที่สุดค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็ต้องซื้อ e-ticket ไว้ก่อน เพราะจะทำให้เราไม่ต้องไปต่อคิวซื้อบัตร และเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อบัตร Express นะคะ หรือบัตรที่ไม่ต้องต่อคิวเครื่องเล่น เพราะ 1 ราคาค่อนข้างสูง และ 2 ด้วยเด็กวัยประมาณนี้ก็ไม่สามารถเล่นเครื่องเล่นได้ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ 3 คนไปแต่เช้าสำคัญมากคือโหลดแอป USJ ไว้ เพราะจะมีประโยชน์มากมายเลย เพราะนอกจากจะใช้ดูแผนที่และร้านอาหารตามจุดต่างๆแล้ว เรายังสามารถดูเวลาเข้าคิวเครื่องเล่นแต่ละชนิดได้ด้วยค่ะ และในแอปนะคะ เราก็ยังสามารถฟิลเตอร์เลือกเครื่องเล่นเฉพาะสำหรับเด็กเอาไว้ได้ด้วย ซึ่งเขาก็จะขึ้นมาให้เลยนะคะว่าเครื่องเล่นที่เด็กเล่นได้เนี่ยมีอะไรบ้าง เช่น Yoshi Adventure Flying Snoopy แล้วก็ถ้วยหมุนคิตตี้ ซึ่งเวลาในการต่อคิวของเครื่องเล่นเด็กเนี่ยเมื่อเทียบกับของผู้ใหญ่แล้วก็น้อยกว่าเยอะเลยค่ะ ในโซนมินเนี่ยนก็เล่นได้นะ ไม่ใช่ว่าเข้า park มาแล้วเราจะสามารถเข้าโซนมาริโอได้เลยนะคะ เนื่องจากเขาจำกัดการเข้ามาริโอต่อวัน เราจึงต้องกด Area Time Ticket ให้ได้ และการมาเช้าของเราก็จะทำให้เรามีสิทธิ์มากขึ้น
เข้าสวนสนุกเสร็จแล้ว รีบเดินไปทางขวา เพื่อไปเข้าโซนมาริโอได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึง Universal Studio Japan แล้วนะคะ หันไปดูนั่นเลย ถึงแล้ว เราไม่มีเวลาถ่ายตรงหน้าประตูทางเข้าเลยอ่ะ เพราะว่า เราวิ่งมาต่อคิวตั้งแต่เช้ามากๆ ประตูห้างเปิดเนี่ย ไม่ใช่ห้างสวนสนุกเปิด อันนี้เขาเปิดก่อนเวลานะคะ ปกติเปิด 8 โมง เรามาต่อคิวตั้งแต่ 7 โมงอะค่ะ ปกติเราต้องวิ่งไปโซนมาริโอเลย แต่พอดีเจอมีเด็กมาด้วยนะคะ เขาก็เลยวิ่งเข้าร้าน prop ก่อน โอเคค่ะ ไปซื้อ prop กัน
เข้าร้านมาปุ๊บนะคะ เด็กเล็กเด็กโตต่างพากันเข้ามุม มุมใครมุมมันช้อปปิ้งกันเพลินมากจ้า
โดนของเล่นตกกันไปคนละหลายชิ้นเลยจ้า นารานั่น bye bye กล้องหน่อย ขณะนี้ 8 โมง 35 นาที เด็กๆบอกว่าหิวกัน เราก็เลยจะแวะสนูปี้คาเฟ่นะคะ เป็นโซนสนูปี้สตูดิโอ อุ้ยน่ารัก โซนเด็กจริงๆด้วย ปะ เฮ้ย อันนี้น่าเล่น เล่นได้เลย คิวน้อยด้วยเอาเอ้ยไม่น้อยนะ คิวอยู่นู้น <laughs> ตายแล้วถูกหลอก
Flying Snoopy อันนี้นะคะ ก็จะให้คนมานั่ง แล้วมันก็จะไปหมุนมาหมุนมาค่ะ
ใครที่เคยคิดว่า Universal Studio เหมาะสำหรับเด็กโตเท่านั้น อาจจะต้องเปลี่ยนความคิดนะคะ เพราะเขาก็มีโซนเด็กเล็กให้เราเข้าไปชมค่ะสำหรับเด็กอนุบาลจนถึงเด็กวัยประถม ก็จะมีเครื่องเล่นที่แบบเบาๆ soft ๆแล้วก็มีโซนหลายอย่างนะคะ ให้เดินชมทั้งวันเที่ยวเดินไม่มีเบื่อเลยค่ะ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ไปแล้ว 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 บ๊ายบาย
และนี่ก็คือโซนสนูปี้และชาลีบราวน์ค่ะ มีหลายอย่างให้ถ่ายรูปแล้วก็มีหลายอย่างให้เล่นด้วยนะคะ
ส่งอย่างแบด Time to school เอาล่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ครูจะมาสอนวิชา คณิตศาสตร์ค่ะ เป็นวิชาที่ครูเก่งที่สุดเลยนะคะ How to draw Charlie Brown เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นสอนวิชาศิลปะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักเชียว
จากโซนเด็กแล้วก็จะไปโซนมาริโอกันต่อเลยจ้า
ถึงแล้วค่ะ Super Nintendo World
นี่ไม่ใช่ซุปเปอร์มาริโอเวิลด์
<laughs> โซนยอดฮิตนะคะ
กับซุปเปอร์มาริโอเวิลด์กลายเป็นซุปเปอร์
มันต้องบุ๊กเวลาลงก่อนนะ ซึ่งเรา book เวลาลงไว้ได้ 10:50 แทนที่เรามาต่อคิวแต่เช้าเลยนะ
มาริโอเวิลด์ตอนนี้ย้อนจะสุด
สู้มาก เย้ เข้าโซนมาแล้วนะคะ บาย ไปซื้อนาฬิกา <laughs> อึ้งอึ้งเห็นนาฬิกาแล้วยังอึ้งอยู่ โชว์นาฬิกาก่อน ก่อนอื่นนะคะ พอเราได้นาฬิกามาแล้วนะคะ เราก็ทำการสแกนแบรนด์ในแอป Mario ในแอป USJ นารามาเข้ามาเอา QR code มาเลยลูก
แล้วสแกนแล้ว
ทุกคนโหลดแอป USJ เตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็สแกน เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาในฟังก์ชัน Super Nintendo World ซึ่งก็จะมีแผนที่โชว์ว่ามีจุดเล่นเกมเก็บเหรียญอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ก็จะมีจุดลับบางจุดนะคะที่ไม่ได้โชว์อยู่ในแมปค่ะ ซึ่งในแอปเราก็สามารถแข่งกับคนอื่น หรือแข่งกับเพื่อนของเราได้ด้วยนะคะ โดยสามารถกด follow คนที่ต้องการได้ ซึ่งนาราเลือกนาฬิกาสีชมพูก็จะอยู่ในทีมเจ้าหญิงพีชนะคะ ซึ่งในแต่ละวันนะคะก็จะมีการจัดอันดับแต่ละทีมด้วยว่าทีมไหนได้คะแนนเยอะที่สุด ซึ่งก็จะมี 6 ทีมตามสีนาฬิกาที่เราเลือกเลย และตราปั๊มที่ทุกคนเห็นกันนี้นะคะ ก็จะเป็นไอเทมที่ทุกคนเนี่ยจะต้องค้นหาเอง ไม่มีในแผนที่ได้ feel ไปอยู่ในเกมมาริโอเองเลยไหมล่ะ ซึ่งพวกเราเจอแค่ 6 ตัวเองนะคะ จาก 170 ตัว ถ้าใครเนี่ยเป็นสายค้นหานะคะ คงจะต้องหากันทั้งวันเลยค่ะ บางอันเราก็ได้มาแบบไม่ตั้งใจนะคะ แต่ขออนุญาตไม่ spoil นะ ให้ทุกคนไปเล่นกันเอง
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในโซน Super Nintendo World แล้วนะคะ เข้าไปดูกันเลย โซนที่ทุกคนรอคอย ตอนนี้เราอยู่ในท่อ เราจำลองว่าเราเป็นมนุษย์มาริโอ แน่ปราสาท เจ้าระเบิด นี่ เห็ดทองต้องเก็บให้ได้ จับ ไม่ทัน ไป ไปกันเลยทดา นาฬิกามีขายหลายโซนมากๆเลยนะคะ เข้ามาข้างในก็ยังมีอีก ไปเก็บเหรียญยังไงเอ่ย
จะต้องเก็บสะสมแต้มแต่ละครั้ง
ขออีก ต้องแบบอย่างนี้ นารา เออ ตอนนี้เราก็มาในอีกโซนหนึ่งแล้วนะคะ สตูตัวฉกาจ ไป แต่ไม่มีแรงพิชิตแล้ว นี่ชมหน้าเราศัตรูของเรา เข้ามาในอาณาจักรของศัตรูอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าทางเสือ เกี่ยวปะ แต่ก็มีนักรบรุ่นบรรพบุรุษของเรานะคะ ที่ได้รับโล่รางวัลมากมาย มาริโอคลาส มาริโอคาร์ แต่ตอนนี้อยากได้อะไรมากที่สุดรู้ปะ น้ำเย็น ขอขวด2 ลิตรด้วยนะ
ซึ่ง Mario Kart นี้นะคะ ก็เป็นเครื่องเล่นยอดฮิตของทุกเพศทุกวัย ก็จะใช้เวลารอค่อนข้างนาน แต่ข้อดีนะคะก็คือรอในห้องแอร์ และเขาก็ฉลาดมากเลยที่เขาทำเป็นกิจกรรมนู่นนี่นั่นให้เราได้ชมกันอย่างตื่นตาตื่นใจ ไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายตัวดีตัวละครในเรื่องต่างๆ ซึ่งก็จะมีเทคโนโลยีเจ๋งๆเนี่ยให้ดูด้วยทำให้พวกเราเนี่ยรอกันแบบไม่เบื่อเลย
ทีมพีช ปีศาจตัวนี้มันต้องตัวใหญ่มากๆแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าของแต่ละชิ้นของมันไม่ว่าจะเป็นยาพิษหรือว่า เตาทำความร้อนนะคะ แต่ละชิ้นใหญ่โตมโหฬารเลยอะ แถมเสียงเพลงยัง ให้บรรยากาศแบบ จืดๆๆเราทีมพีชนี่เราต้องไปช่วยเจ้าหญิงพีช
ช่วยได้อยู่ ที่ติดโดนขังอยู่ในนี้
ใช่
ในปราสาทนะคะก็จะมีวิธีการผลิตลูกระเบิดด้วยแหละ มันก็ทำแบบเอาตุ๊กตามาอันนึงสีน้ำเงินกลมๆ แล้วก็แต่งหน้าตาให้น่ารัก แล้วก็เอาเท้ามาเสียบ แล้วก็เอาถ่านมาวางไว้ข้างบน แล้วก็ที่ไขลานมาเสียบ แล้วก็มันก็จะเดินได้
ในที่สุดก็ใกล้ถึงคิวเราแล้วค่ะ พวกเราพร้อมไปลุยกันแล้วนะ
皆さんこんにちは。レースに勝つためにはこのお部屋の説明がとても重要です。前方のモニターにご注目ください。
และในห้องเตรียมการนะคะ เขาก็จะมีสาธิตวิธีการเล่นผ่านตัวการ์ตูน เพื่อให้นักรบอย่างพวกเราเนี่ยจู่โจมศัตรูได้เยอะๆเลย
เสร็จจาก Mario Kart มาแล้วนะคะ แอบมึนนิดๆ เขาก็จะมีให้ใส่หมวกเมื่อกี้อย่างที่ทุกคนเห็นใช่ปะแล้วที่ตัวรถอ่ะมันก็จะมีแว่น VR มันก็จะให้เรายิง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 นะคะ แต่อย่าถามนะว่าแม่ปุ๊กได้กี่คะแนน เพราะว่าได้120ใช่ปะ อ่ะ113ออกมาถึงก็ โซน หลอกล่อ ขำมากเลยอ่ะ เห็นอันนั้นปะที่คาดผมอ่ะ ตอนแรกแม่ปุกนึกว่า นี่มันคืออะไรรู้ปะก้นโดนัลด์ดักแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันคือลูกระเบิด <laughs> ก้นโดนัลด์ดักขำมาก ขำ สนุกไหม
สนุกมากอะเมื่อกี้
ได้ถ้วยรางวัลมาใช่ไหม
ยาก แต่อย่างน้อยก็ได้ถ้วยรางวัลแล้ว
ได้แค่ถ่ายรูปนั่นแหละเก็บไปแต่ผักขาย อ่ะนาราได้โล่ไหมนาราได้โล่ไหม ได้โล่อันไหนทำอะไรอ่ะ นี่โชว์โล่ให้เพื่อนดูหน่อยทำไมถุงมันใหญ่จังเลย ถุงของน้าอันนิดเดียว บอกให้เอาอันหนักๆก็ไม่เชื่อ เขาชอบอันเบาๆ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะเนาะ
ในโซนมาริโอเนี่ยก็ตกแต่งเหมือนเราเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในเกมจริงๆเลย รับรองเก็บรูปได้หลายช็อต แต่เสียดายคนเยอะมาก
อันนี้มันเป็นกล้องแบบ นาราต้องลองอันเล็กอะ ให้น้องเขาเข้ามาก่อนก็ได้ลูก มันเป็นกล้องแบบ zoom in zoom out อันเนี้ย ไป เขาไม่ยอม นั่นแหละ แล้วหนูก็หมุนตรงนี้ หมุนว่าขยายหรือว่าอันนี้ตรงนี้นารา
แม่นาราเห็นตัวกินคน
มันก็จะเห็นไอ้ภาพพวกนี้แหละ แต่ว่าจะขยายหรือว่าจะย่อส่วน มองมุมใกล้ zoom in zoom out อะประมาณนั้นน่ะ ในโซนมาริโอนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นทั้งหมดเนี่ย2อันไม่รวมกับของโชว์อะไรพวกนี้นะคะ ของเล่นอันแรกเนี่ยก็จะมีมาริโอคาร์ทแบบเมื่อกี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คืออันนี้ โยชิ Adventure ก็จะเป็นแบบชมเมืองมาริโอ แต่ว่าตอนนี้คิวเยอะมากเลยเด็กๆหิว เราก็อาจจะไม่ได้ดูโยชิ ก็ ให้พ่อวอมถ่ายรูปมาฝากคนอื่น เด็กๆคนอื่นก่อนนะคะ โยชิ Adventure ค่ะ ที่จะนั่งแบบรถการ์ตูนอันนั้นนะคะ ก็จะเห็นวิวประมาณนี้มาริโอแลนด์ประมาณนี้เลย ที่ปุ๊กบอกว่าปุ๊กอาจจะไม่ได้ขึ้นแล้ว เพราะว่าเด็กๆหิวข้าว แต่เราก็พยายามขึ้นมาถ่ายมุมนี้นะคะ ก็คือจะเห็นคล้ายๆกันนั่นแหละ เพราะว่าความสูงมันเลเวลใกล้ๆกัน
และนี่เราก็กำลังจะออกจากโซนมาริโอเพื่อที่จะไปสนุกที่โซนอื่นกันต่อ มีของเด็ดๆรอเราอยู่อีกเพียบ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาหาอีกนะมาริโอจ๋า ยังเล่นไม่ครบเลย และนี่นะคะก็คือเครื่องเล่นที่ไม่ได้โชว์อยู่ในแอปว่าเด็กจะเล่นได้ แต่สองเด็กเล่นแล้วสนุกมากจ้า ซึ่งก็คือจอ Adventure
อันนี้ก็คิวพอได้อยู่นะคะ น้อยกว่ามาริโอ คิวประมาณ 20-30 นาที แต่มันก็เบเวอเรจไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันจันทร์ที่เราเลือกแล้วจะให้คนมาน้อย
ชอย
เราก็ขึ้นมาจากการไปเล่นในโหมดของจออะไรนะคะ
กลัวไหมอะ
กลัว
สนุกมาก ก็แบบมีฉลามโดนเผาเลย แค่อ้าปาก มันไม่ได้กิน มันเป็นฉลามตัวปลอม ชื่อโจ สนุกมากแซนดี้
เขาบอกว่าจอสนุกมาก จอสนุกจริงๆ ทำดีทำดี
เรือฉลามไม่ฉลาม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แต่เขาไม่ให้ take a picture เพราะฉะนั้นเราเก็บความลับไว้ดีกว่า no spoil เดี๋ยวเราเข้าไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์กัน เมื่อกี้ขำมากเลย แม่เดินอยู่ข้างหลัง เขาบอกเขาอยากได้ไม้คทาแฮร์รี่พอตเตอร์เขาเดินไปคุยกับสาวญี่ปุ่นสองคนนั้น ชิดใหญ่เลยชิด มันดีจะตายนู่นนี่เขาก็เดินหนีต้องตะโกนบอกแม่อยู่นี่ เขินเขิน
ขอซื้อไม้กระทามาทำได้ไหม
แต่มันก็จะเป็นไม้ธรรมดาเลยนะ
ใช่น่าจะเอามา
นี่เดี๋ยวเขาจะเสก ทำไมล่ะ
เขาเป็นมักเกอร์
เขาเป็นมักเกิล
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่ให้น้องๆเนี่ยลองมาร่ายคาถาเวทมนต์ซึ่งถ้าทำถูกท่านะขอบอกว่า คุณนั้นถือเป็นพ่อมดมนต์จะสำแดงไม่ใช่มักเกิลนะจ๊ะ ซึ่งก็จะมีคนญี่ปุ่นที่เก่งๆอ่ะมาร่ายมนต์โชว์พวกเราด้วย สำหรับโซนแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็จะสร้างบรรยากาศเหมือนกับอยู่ในหนังเลยนะคะก็จะมีอะไรที่ดูแปลกๆให้เราดูด้วย ทุกอย่างจะถูกสร้างด้วยเวทมนต์
แปลกไหม ไม่แปลกเหรอ
แปลก
น้ำชาที่เทแล้วไม่ล้น
ใช่โค
ชาดำ ตอนนี้เข้ามาในโซนของแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วนะคะ นี่เห็นคนถือคาถา มีแม่มดพ่อมดเต็มไปหมดเลยนะ นาราก็ไปซื้อคาถามาแต่หา ไม่บ้งจ้ะมันคือช็อกโกแลตโตะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ของ โซนแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะดูแบบว่า เป็นฮอกวอตส์ จาก บ้านโบราณ เป็นตรอกของมักเกิ
ต้องเอากระทาหรอกเพราะมันใช้ได้แค่ที่นี่
ล ถูก ใช่ ถูกไปบอกนบนาราสิ เรากำลังจะเข้าสู่ ดินแดนของโรงเรียนฮอกวอตส์แล้วโรงเรียนเวทมนต์ฮอกวอตส์ไปเรียนเวทมนต์กัน เราเข้าไปเรียนเวทมนต์กัน จะเหมือนกระทรวงเวทมนต์บ้านเราหรือเปล่า
ในปราสาทที่เพื่อนๆเห็นกันนะคะ ก็จะเป็นโซน Harry Potter and the Forbidden Journey นะคะ ก็จะเป็นการเล่นที่ค่อนข้างเวียนหัวนิดๆ อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเด็ก ส่วนในนี้นะคะ ก็จะเป็นการแสดงของพ่อมดค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็จะถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูคร่าวๆ พอเป็นคอนเซปต์ แต่จริงๆเขาก็มีเซอร์ไพรส์นะคะ ให้ทุกคนที่ไปได้ลุ้นกันเองเลย ขอไม่บอกนะ
ตอนนี้เราก็มาโซนไดโนเสาร์ เราเห็น ไทรเซราทอปส์แล้วทุกคนก็มายืนเต็มเลย แล้วก็เห็นรถไฟเหาะด้วย อันนี้คือรถไฟเหาะที่หวาดเสียวมากๆค่ะ ชื่อ The Flying Dinosaur คนมันจะถูกห้อยอยู่ข้างล่าง เหมือนกับโทราโนดอนกำลังจับตัวคนขึ้นไป น่ากลัวมากเลย
เราก็เดินตั้งแต่เช้าจรดเย็นแล้วนะคะทุกคน และนี่ก็จะเป็นโซนสุดท้ายที่เราจะไปกันแล้ว นั่นก็คือโซนมินเนี่ยน เจ้าตัวพูดไม่รู้เรื่องที่แม่ปุ๊กชอบมากๆเลยนั่นเอง ในโซนมินเนี่ยนก็จะมีประมาณ 2 เครื่องเล่นนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นจุดถ่ายรูป ร้าน gift shop แล้วก็ร้านขนมค่ะ
อันนี้ก็คือมีแบบโซนมินเนี่ยนให้ถ่ายรูป แล้วก็มีให้เดินชมเป็นร้านสรรพสินค้า ให้ซื้อของเล่นแบบลายมินเนี่ยนน่ารักน่ารักเต็มเลย
จะบอกว่าทั้งสองเด็กเนี่ยที่เดินตั้งแต่เช้าจรดเย็นจนเริ่มหมดแรง พอเจอเจ้ามินเนี่ยนก็พุ่งไปเลยจ้า
มาถึงนารากับน่านฟ้าก็รีบวิ่งไปถ่ายรูปกับเจ้ามินเนี่ยนเลย จริงๆนาราก็จะอยากเล่นเครื่องเล่นต่อนะ แต่น่านฟ้าเหนื่อยมากๆเลย
แหมนาราไม่เหนื่อยเลยนะ ถึงเวลานี้จริงๆทุกคนก็คือขาลากกันหมดแล้ว เอาจริงๆวันนี้เราก็เดินกันเป็นหมื่นกับก้าวเลยนะ แต่เราก็ไม่เบื่อเลยนะ เอาจริงเพราะว่าไม่มีอะไรน่าสนใจให้เราดูตลอดทางเลย
6:30นะคะ สภาพแม่ปุ๊กคือขาลากไม่ไหวแล้วค่ะ น้ำในหูไม่เท่ากันด้วย คือตอนนี้เวียนไม่ไหวแล้ว แล้วก็ สภาพไม่ใช่แมสคอตเนี่ยจะออกมาเย็นๆเนี่ยออกมากันเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นมินเนี่ยน เซซามิสตรีท น่ารักจัง ออกมาเยอะเลยอ่ะ ใครอีกนะ เบลอแล้วตอนเนี้ย วันพีซ ไดโนเสาร์ Jurassic World Velociraptor กับไทรเซราทอป
สีแดง
และนี่ก็คือ Universal Studio ฉบับเวอร์ชั่นสำหรับเด็กๆ โดยเฉพาะ พวกเราก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มี plan จะพาเด็กๆมานะคะ แต่กับใครที่ยังไม่มีลูกแม่ปุ๊กก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเรานะ และท้ายสุดแต่ไม่สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Universal Studio Japan